กับผม ZATA1453iv อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาประกาศเกี่ยวกับ เพลง Undead Cinderella Part 2 ที่เป็น remaining grief นะ ตอนนี้ผมกำลังทำ PV อยู่ตอนนี้เพลงเสร็จแล้วเหลือแต่ PV ตอนนี้ผมจะทำเพลงเป็น cover ของเพลงอันนี้ เพลง Undead Cinderella Part 2 นะครับ ต่อจากเพลง Starlet Crush You นะครับ Starlet Crush You ที่มันเป็น Cinderella Undead Cinderella Part 1 ครับ ตอนนี้กำลังทำ PV อยู่ เพิ่งจะทำครับ พูดง่ายๆครับ เพิ่งจะทำแล้วก็จะมาประกาศแค่นี้ก่อนนะครับ การทำ PV ครั้งนี้ผมบอกแค่ว่าอาจจะมี spoil นิดนึงนะครับ อาจจะมีใครนะ อาจจะมีใครบางคนที่ ว่าไงดี ที่จะมา cover กับเรานะเราดูแล้วกันนะครับ ผมไม่บอกหรอกว่าใครแต่มันจะมีคน cover แน่นอน นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แต่ก่อนจะลาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิป ใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม